สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะเป็น random นะคะ กลับมาในหัวข้อที่ว่า เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เมื่อคุณขอห่าง นะคะ คุณอาจจะขอห่างขอจบขอห่างขอห่างแล้วกันเนาะ เมื่อคุณขอห่างกับเขาอะไรกับเขา เพราะว่าเห็นมีคนทำหัวข้อเกี่ยวกับขอจบเยอะและอ่ะแล้วถ้าขอห่างล่ะ เออ ถ้าขอห่างกับเขาแล้วเขาจะเป็นยังไง เขาจะรู้สึกยังไงบ้าง เมื่อคุณขอห่างนะคะ แบบเออเราห่างกันสักพักนะเธออะไรอย่างเงี้ย เราห่างกันเถอะนะเธอ ห่างกันสักพัก จะเป็นยังไงบ้างคะ เรามาดูกันสิ นะคะ จะเป็นยังไงบ้างเมื่อคุณขอห่าง กับเขา อืม เราจะเปิด สิบสอง ใบก่อน ด้วยไพ่ Oracle นะคะเนาะ อืม นำจะเป็นคนที่ชอบไพ่ Oracle มากๆเลย นะคะ จะไม่ได้แบบว่า คือไม่ได้ถนัดแบบไพ่ทาโร่เท่าไพ่ Oracle เอางี้ละกัน เออ รู้สึกว่าไพ่ Oracle มันมีแบบชีวิตอะ มันแบบว่า หลายอย่างเนาะ ไม่รู้สิ มัน มันแล้วแต่คนชอบ แล้วแต่แนวนะคะ แล้วแต่คนถนัดเนาะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าคุณขอห่างเขาจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ อีตานี้ก็เป็นอารมณ์ประมาณว่า แบบคือรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเธอขอห่างอะ กับรู้สึกดึงดูดคุณมากกว่าเดิมนะ เออ ผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้จะรู้สึกว่า โอ๊ย อยากเข้าหาเธอจังเลย เอ้ย ทำไมขอห่างล่ะ อะไรล่ะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเธอดูลึกลับน่าค้นหานะ โอ๊ย ฉันอยากเข้าหาเธอจังเลยนะคะ แต่ก็จะเป็นอารมณ์แบบอยากขอโอกาสอีกครั้งได้หรือเปล่า อะไรหรือเปล่านะคะ เพราะรู้สึกว่า ก็ยังรู้สึกรัก ยังรู้สึกมั่นคงกับคุณอยู่ ยังรู้สึกดีมากๆ การได้มีคุณ การอยู่กับคุณ เพราะฉะนั้นอ่ะ ก็เป็นอารมณ์แบบ เออ ฉันไม่ได้คิดจะจบนะ คิดอยากไปเนาะ คิดอยากไปต่ออะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าเขาเองก็จะนิ่งๆนะคะ จะเป็นอารมณ์แบบ เออ ฉันก็จะไม่พูดอะไรบ้างละกัน เพราะว่าเหมือนพูดไปอ่ะ คุณอาจจะไม่เชื่อ พูดไปก็อาจจะเป็นแค่คำพูด อ่ะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวให้เธอดูเอาละกันนะ ว่าฉันจะเป็นยังไงเนาะ หรือเขาอาจจะแบบ พอคุณบอกขอห่างก็ อ่ะ โอเค ห่างก็ห่าง อาจจะไม่ได้พูด รั้งหรือพูดอะไรมากมายนัก แต่ในใจเนี่ยคิดแล้วนะว่า ฉันเนี่ยจะต้องแบบ มาทำให้เธอลุ่มหลงให้ได้ อะไรให้ได้ หรือว่าตัวเขาเองก็รู้สึกว่า อะไรที่คุณทำตัวลึกลับเนี่ย ไม่ยอมพูดเนี่ยมันดูน่าค้นหาจังเลย เออ อีตานี่หรือผู้ ผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้แปลกนะ แบบ โอ๊ย เธอทำแบบเนี้ยมันดูลึกลับน่าค้นหานะ น่าแบบ น่าขย้ำ น่าแบบว่ายังไงอะ มี passion ในการแบบยิ่งอยากเข้าหาคุณมากๆเลยเนาะ อืม แต่เขาก็จะมองว่าคุณเนี่ยมีค่าสำหรับเขามาก เขาก็กลัวเหมือนกันนะว่าจะสูญเสียเพชรเม็ดงามในอย่างคุณไปเนาะ จะสูญเสียไปหรือเปล่า กลัวจังเลย คือเขารู้สึกว่าเขาได้ของมีค่ามาครอบครองเรา ซึ่งก็คือคุณ คุณน่ะ เป็นคนที่เขารู้สึกว่า เออเนี่ยเราอยู่ด้วยกันแล้วมันดีนะ เราอยู่ด้วยกันแล้วมันเหมือนเป็นอะไรที่แบบเราคอยแบบเป็นเพื่อนคู่คิด เป็นทั้งแฟน เป็นทั้งคนรัก เป็นทุกอย่างเลยที่แบบว่า เออ มันดี มันดี มันดีกับเขาสำหรับเขาแบบมากๆเลย จนเขารู้สึกว่า โอ้ แล้วเขาจะแบบเสียคุณไปได้ยังไง เขากลัว เขารู้สึกว่า เอ้ย นี่เป็นลางร้ายหรือเปล่าในการที่แบบจะสูญเสียเพชรเม็ดงามเม็ดแท้อันนี้ไปนะคะ ตอนนี้ก็เป็นอารมณ์แบบว่าพยายามที่จะแบบค้นหาสาเหตุนะว่า เออ อะไรนะ อะไร อะไรที่ทำให้คุณขอห่างเนี่ยทำไมนะ อีตานี่ก็ยังไม่รู้นะ หรือว่าผู้หญิงคนนี้ก็ยังไม่รู้นะ เอ๊ะ ว่าเพราะอะไรนะคะ พยายามหาสาเหตุมากมาย อืม แต่ว่าเขาจะทำให้คุณเห็นหรือว่าจะทำอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นที่ทำให้คุณรู้สึกว่า โอ้ย เขาก็รักอยู่ตรงนี้ไง เขาก็มั่นคงอยู่ตรงนี้นะ เขาก็แบบอยากทำอะไรดีๆให้กับคุณนะ ถ้าคุณอยู่กับเขาเนี่ยคุณก็จะรู้สึกเลยว่าแบบ เฮ้ย มันแฮปปี้ เขาแบบต้องการคุณ เขาอยากมีคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเนี่ยจริงๆอะเขาก็อยากได้คุณมาครอบครองแหละ ถึงแม้ตอนเนี้ยมันจะไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนต่อ มันจะดูเหมือนแบบเออหรือซ้ายหรือขวาหรืออะไรนะคะ มันดูแบบยึกยึกยักยักมันดูแบบโอ๊ยนู่นนี่นั่นไปหมดอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็จะรู้สึกว่าเขาจะทำให้คุณแบบต้องการเขา เพราะว่าตัวเขาเองอะก็รู้สึกว่าเขาต้องการคุณ ไม่ยอมปล่อยคุณไปแน่นอนนะคะ คนคนนี้เนาะ อืม แล้วถ้าสมมติคุณขออะไรนะ ในช่วงนี้แบบเอออยากให้เขาทำอะไรให้ อยากให้เขานู่นนี่นั่นเนี่ยอีตาเนี่ยหรือผู้หญิงคนนี้จะทำให้เนาะ เป็นอารมณ์แบบจะให้ความร่วมมือกับคุณเต็มที่เลยนะคะ อยากให้ทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ย อืม ตอนนี้รู้สึกว่า เอ้ย จริงๆ ฉันก็พยายามทำอะไรดีๆให้กับเธอเยอะนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่รู้ว่าเธอจะมองเห็นมันไหม หรือว่าเขาเองก็มีการเก็บกลับไปคิดทบทวนว่า เอ๊ะ ฉันก็พยายามทำนะ ทำไมล่ะ หรือว่าเธอแบบรู้สึกไม่โอเคหรอกับสิ่งที่ฉันทำหลายๆอย่าง เออ เขาก็คิดเยอะ คิดมากนะคะ คิด คิด คิดอยู่นั่นแหละ อะไรอยู่นั่นแหละนะคะ จนแบบรู้สึกว่า อืม ไม่รู้ว่าจะแบบยังไงดีนะคะ แล้วเขาเองก็เป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่า เนี่ย เขารู้สึกว่าสุดท้ายนะ คือเหมือนเขาพยายามจะแบบมาทำอะไรดีๆให้กับคุณใช่ไหม แล้วเขารู้สึกว่าสุดท้ายเดี๋ยวคุณก็ดีขึ้น สุดท้ายเดี๋ยวคุณก็แบบว่า เอ้ย น่าจะ น่าจะโอเคกับเขาหรือว่าไปต่อเขาเนาะ ตอนนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบคุณอาจจะกำลังสับสนหรือเปล่า คุณอาจจะกำลังระแวดระวังกลัวเขา คุณอาจจะรู้สึกคิดมากเกี่ยวกับเขาเนาะ แต่พอคุณผ่อนคลายแล้วคุณอารมณ์ดีแล้วอะ เดี๋ยวคุณก็ดีเอง เขามองว่าตอนนี้คุณอาจจะอารมณ์ไม่ดี พอคุณอารมณ์ไม่ดีคุณก็อาจจะแบบ เอ่อคิดไม่ออกว่าควรทำยังไงอะไรเงี้ยพอคุณอารมณ์ดีเดี๋ยวคุณก็มาทำดีเองนะคะ อารมณ์ประมาณนั้นเนาะอืมแต่เขาก็จะพยายามพูดหรือทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแบบสบายใจแหละ หรืออะไรก็ตามที่คุณรู้สึกยังแบบ ติดค้างในใจว่า เออแบบสิ่งสิ่งเนี้ย หรือเหตุการณ์เนี้ยที่มันเกิดขึ้นน่ะ เฮ้ยเขาเขาเขาแบบจริงใจหรือเปล่าเขาแบบ เขาไอ้นี่หรือเปล่านะเขา เขาแบบเออเขาเรียกอะไรอ่ะ อืมเขาแบบไม่ได้โกหกไม่ได้อะไรคุณใช่ไหมอะไรเงี้ย คือเขาก็จะพยายามมาพูด พูดค่อยๆพูดแทรกซ้อนแบบอ่าอาจจะไม่ได้พูดทีเดียว แต่อาจจะพูดหาจังหวะเวลาพูดออกมาทำให้คุณรู้สึกสบายใจว่า เออ เนี่ย อะไรก็ตามที่คุณสงสัยอยู่นะมันไม่ใช่แบบนั้นนะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะว่าตัวเขาเองก็ยังต้องการคุณแล้วก็ รักคุณแล้วก็ผูกพันกับคุณมากๆเลยนะคะเขารู้แหละเขารู้นะว่าคุณไม่ไว้ใจมากๆ ไม่ไว้ใจเขามากๆนะคะ แต่เขาก็ต้องการแบบทำให้คุณเข้าใจอะ จริงๆอะถามว่ากลัวไหมว่าจะต้องจากกันนะก็กลัวนะ กลัวเพราะรู้สึกว่าตอนนี้เราอาจจะคิดกันไปคนละทางแล้วอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะคะ กลัว กลัวเหมือนกันไม่อยากให้คุณแบบจากไปหรอกนะคะเขารู้สึกว่าคุณคุณเองอ่ะมันเหมือนอารมณ์ประมาณว่าห่างกันนะเนาะบางทีก็แบบเหมือนระเบิดเวลาหรือเปล่านะสุดท้ายจะเลิกกันไหมแต่เขาก็จะพยายามนะ พยายาม การได้ห่างจากคุณเนี่ยเป็นอะไรที่เขาเหมือนแบบได้คิดทบทวนเหมือนกันนะว่าเออแบบเฮ้ยเขาต้องการคุณมากแค่ไหน อะไรมากแค่ไหนนะคะแล้วก็เริ่มรู้สึกคิดว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างให้คุณเนี่ยให้ได้ นะคะ เมื่อก่อนอาจจะทำไม่ได้เนาะความไม่น่ารักความอะไรของเขาเนี่ยแหละหรืออะไรสักอย่างนะคะหลายๆอย่างเนาะ เขาเองก็รู้สึกว่าเออบางอย่างเนี่ยต้องทำให้ได้นะเออ ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยที่มันผ่านมาก่อนหน้านี้เหมือนเขาคิดอะกลับไปคิดทบทวนว่าอะไรที่เขาทำพลาดไป เราจะต้องเหมือนแบบทำกลับมาทำให้มันดีเมื่อก่อนอาจจะแบบไม่คิดจะทำให้คุณหรือแบบเออฉันคงทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ได้หรอกแต่ว่าหลังจากเนี้ยไม่ละฉันต้องทำให้ได้ละในสิ่งที่เธอแบบรู้สึกไม่โอเค นะคะเพราะกลัวกลัวคุณไปนะจริงๆในใจลึกๆก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่กลัว กลัวกลัวเสียคุณกลัวต้องจากกันนะคะเขาก็เลยจะกลับไปคิดทบทวนในสิ่งที่เขาทำแล้วก็มองว่าเออจะพยายามปรับหรือทำให้ประคับประคองให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นเนาะ อืม อะไรไงอีกขอห่างแล้วเป็นไงนะคนคนนี้ เนาะ โอ้อะไรอาวรณ์คิดถึงนะการห่างแล้วทำให้เขาคิดถึงคุณมากมากเลยคนคนนี้นะคะเนาะอืมเนี่ยแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณมีอิทธิพลกับใจเขาจังเลย นะคะการห่างครั้งนี้มันทำให้เขารู้เลยว่าโห คุณน่ะเป็นคนที่เขาต้องการนะเนี่ย เออเนาะ อืม เนี่ยรู้สึกว่าเออแบบมันก็หยุดพักนั่นแหละนะความสัมพันธ์แต่เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนเขารู้สึกหมดแรงอะการได้อยู่ห่างคุณอะ หมดแรง มันไม่ใช่ว่าเขารู้สึกพักผ่อนรู้สึกแบบดีใจนะคะ มีความสุขนะ ไม่เลยรู้สึกหมดแรง อืม เนี่ยรู้สึกว่าคุณมีอำนาจต่อใจเขาเนี่ยมากๆเลยนะคะ พอยิ่งห่างยิ่งรู้เลยอะว่าแบบเฮ้ยคุณน่ะสำคัญแค่ไหนอะเออ นะ เนี่ยแล้วเขาก็รู้สึกว่า ยิ่งได้เห็นถึงความโชคดีด้วยนะ การที่ได้อยู่กับคุณน่ะ มันคือความโชคดีแค่ไหนในชีวิตของเขา ก่อนหน้านี้อาจจะไม่รู้ ก่อนหน้านี้อาจจะแบบไม่ได้โฟกัส ไม่ได้มามองตรงจุดนี้ แต่พออย่างนี้เสร็จปุ๊บ รู้เลยว่า เฮ้ย คุณน่ะคือโชคดีของเขานะ อืม นี่แล้วเขาก็รู้สึกอ่อนล้ามากเลยอะที่ต้องที่ต้องห่างกันอะรู้สึกไม่อยากจะทำอะไรเหมือนกันนะ รู้สึกหมดแรง หมดกำลังใจหลาย ๆ อย่างแสดงว่าคุณอาจจะเป็นกำลังใจในชีวิตของเขา หรือเป็นพลังงานบวกให้กับชีวิตเขาได้นะคะ อืม เนี่ยเขารู้สึกเหนื่อยแล้วก็หนักนะ การไม่มีคุณนะมันหนักหนักเนี่ยเหมือนเขารู้สึกว่าการที่เขาต้องแบกหรือต้องแบบเผชิญ เผชิญกับโลกเนาะใบนี้คนเดียวนะมันเป็นอะไรที่เป็นภาระที่เหนื่อยหนักสำหรับเขา อืมเนี่ยเขาก็คิดอยากจะทำอะไรให้มันดีๆกับคุณนั่นแหละนะคะ หรือทำอะไรให้มันถูกต้องเนาะคุณจะได้รู้สึกดีแล้วก็อยากจะกลับมาอยู่กับเขาอีกนะคะ ว้าวเนี่ยโอ้โฮอยากได้คุณมาครอบครองนะดูสิ รักคุณมากเหลือเกินบางคนอยากแต่งงานเลยนะ อยากแต่งงานบางคนไม่มีสถานะคืออยากให้สถานะ อยากอยู่กับคุณรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่แล้ว ยิ่งห่างกันยิ่งรู้สึกว่ามันใช่อะกับคุณน่ะ อืม นี่แล้วก็รู้สึกว่าไม่รู้ล่ะต่อไปเนี้ยจะปกป้องความสัมพันธ์นี้ให้ได้ จะไม่ยอมเสียไปเนาะต่อให้มีอุปสรรคมีอะไรเข้ามา จะไม่ยอม ไม่ยอมปล่อยมือไปเด็ดขาดนะคะ เออ เนาะ ไม่ยอมเด็ดขาดเลยคนคนนี้ อะ มาดูข้อความจากเขากัน มีคุณแค่คนเดียวเนี่ยเขาไม่รู้นะว่าคุณอาจจะระแวงเขาก็ได้ว่าเขามีคุณคนเดียวไหม แต่เขาอยากจะบอกฉันมีเธอแค่คนเดียวเด้อนะคะ ยังรักกันไหมอะอยากรู้เหมือนกันว่าคุณยังรักเขาหรือเปล่านะตอนนี้ ตอนนี้เขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณยังรักเขาไหมนะ รอคอยคุณกลับมาเนี่ยเห็นปะรอคอยคุณกลับมานะ ถึงคุณจะบอกให้ห่างกันก็ตามเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าที่เขาไม่มั่นใจว่ายังรักกันไหมอาจจะเป็นเพราะ ทำไมคุณถึงขอห่าง เพราะอะไร อยากให้คุณกลับมานะ ฉันจะรอนะ รักมากหลงมากเห็นปะแต่เขาโคตรรักโคตรหลงคุณเลย ต่อให้คุณบอกจะห่างก็ทำให้เขายิ่งรักยิ่งหลงมากกว่าเดิมนะเออ ไม่เคยรักใครเท่าคุณเห็นปะทำให้เขารู้ใจตัวเองด้วยว่าเออตอนเนี้ยฉันรู้สึกว่าฉันไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อนเลย ไม่แน่นะ ถ้าเป็นคนอื่นบอกห่างเขาอาจจะแบบเออไม่สนใจช่างแม่งใครจะห่างก็ห่างใครจะอยู่ก็อยู่ใครจะไปก็ไป แต่ถ้าเป็นกับคุณปุ๊บโอ้โหแบบ รู้สึกแย่เลยทีเดียวนะคะ เลิกเกเรแล้วนะอ่าคงรู้แหละเห็นปะบอกแล้วว่า <laughs> คงรู้แล้วว่าตัวเองมีนิสัยเกเรอะไรบางอย่างแล้วก็บอกเอ้ยฉันเลิกเกเรแล้วนะเธอกลับมาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม ไม่มีใครเหมือนคุณ เขารู้สึกว่าต่อให้เขาเจอใครมาทั้งหมดในทั้งมวลในโลกเนี่ย เยอะแยะมากมาย ก็ไม่มีใครเหมือนคุณเลยสักคนเดียวนะคะ คุณเป็นคนที่ยูนิคเป็นคนที่พิเศษนะคะสำหรับเขา คุณสวยคุณหล่อมากอะเขาก็มองคุณสวยคุณหล่อมากนะ ช่วงนี้มีเสน่ห์มากนะนะคะ จะไม่ทำผิดอีกเนี่ยเห็นปะแสดงว่าต้องทำผิดกับคุณนะเนี่ย คนคนเนี้ย ถามว่ารู้ตัวไหมก็คือรู้ตัวแล้วล่ะนะคะ พอคุณขอห่างนี้รู้ตัวเลย <laughs> รู้ตัวเลยนะคะ แล้วก็เป็นอารมณ์แบบเออฉันจะไม่ทำผิดอีกแล้วนะ เธอกลับมาเถอะได้หรือเปล่านะคะ เรียกร้องความสนใจอ่ะช่วงนี้ก็จะเรียกร้องความสนใจเยอะหน่อย เพราะอยากให้คุณสนใจ อยากให้คุณเห็นใจ อยากให้คุณกลับมาอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าการกระทำบางอย่างที่ทำไม่น่ารักก่อนหน้าเนี่ยที่เกเรนู่นนี่นั่น ก็คือแค่เรียกร้องความสนใจจากคุณ เนาะ อ่ะเรามาดูสิไพ่อยากแนะนำอะไรคุณบ้างนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ Learn to wait เนี่ยรอหน่อยนะ เรียนรู้ที่จะรอหน่อย มองว่ารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาก็กลับมานะคะเนาะอืม It will be better than what you expect เนี่ยเดี๋ยวมันจะดีดีมากกว่าที่คุณคาดหวังอีกนะคะ ถ้าคุณคาดหวังให้เขากลับมาดีเนี่ย อย่างนั้นอย่างนี้นะ มันจะดีมากกว่าที่คุณคิดนะคะ Trust the timing of your life ก็เชื่อนะ ว่าพอถึงเวลาแล้วที่เหมาะสม เดี๋ยวเขาจะกลับมาในเวลาที่เหมาะสม หรือว่าเดี๋ยวความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นเองในเวลาที่เหมาะสมนะคะ It's coming very soon เนี่ยไม่นานหรอก ไม่นานเกินรอหรอก แป๊บเดียวรอสักนิดนึงนะเนาะอืม All we have is now เขาบอกว่า เออตอนนี้ให้คุณโฟกัสกับที่ปัจจุบันนะคะ อะไรก็ตามที่มันผ่านมาแล้ว ช่างมันเนาะ Don't compare your life to other คือไม่ต้องแบบว่าไป compare นะว่า เอ้ย เปรียบเทียบอะว่าความรักของคุณกับคนอื่นทำไมไม่เหมือนกันเลย ดูสิเขาดูน่ารักมุ้งมิ้งแล้วทำไมเราไม่เป็นแบบนั้นน่ะ คือแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ อืม Know your worth เนี่ย ให้เห็นคุณค่าของตัวเองให้มาก ๆ ว่าตัวคุณน่ะมีค่านะอะสมมุตินะ ถ้าคุณเป็นคนที่น่ารัก ซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียวนะคะ และเป็นคนที่แบบ เอ้ย ไอ้นี่แฟนเสมอแบบดูแลเอาใจใส่ เนี่ย คุณก็มีคุณค่าแล้วนะ คือเหมือนแบบใครๆก็ต้องชอบคนแบบนี้นึกออกเปล่า เออ เพราะฉะนั้นให้คุณมองเห็นคุณค่าตัวเองให้มาก ๆ นะคะ Mistake are the stair เขาบอกว่าความผิดพลาดอะไรก็ตามในอดีต หรือในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ มันจะเป็นบันไดให้ก้าวสู่ไปสู่ข้างหน้าเนาะ แสดงว่า ปัญหาความสัมพันธ์ตอนนี้ที่มันมีกันเนี่ย ที่มันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันอยู่หรืออะไรกันอยู่เนี่ย เดี๋ยวมันจะหายไป คือมันเป็นเหมือนอะไรที่ให้เราได้เรียนรู้ทั้งคนและเขา เพื่อที่ความสัมพันธ์จะได้พัฒนาแล้วก็ไปต่อนะคะ อ่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังเนาะ ชอบกดไลค์กด subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย